สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว สู้ตายเนาะ <laughs> ปลูกบ่งามก็สิปลูกไว้เนาะ
แล้งบ่ได้ก็ยังคุ้มปลูกอยู่
อืมปลูกสู้ตายเนาะ
เฮ็ดหยังอีกบัดนี้อันนี้
สิปลูกหอมแบง
คือบ่โลกออกซะก่อนนั่นหญ้า
ว่าจะกินหน้าฝน บัว
โอ้
ใส่เลย ให้มันดินร่วนซุยไปเลย
ยายแก้วสิปลูกหอมแบงซ้ำอีก เพราะว่าช่วงนี้ลาบเป็ดดุ หอมแบงบ่อยากพอปานใด เลยปลูก
มันก็งามยากพี่น้อง
โอ้ยสู้พุ่นใหญ่บ่ทันพี่น้อง
แต่ว่าหักสู้เนาะ มันเป็นดินขี้ม่อนมันดินปนหินนั่นพี่น้อง มันก็เลยบ่อยากงาม แต่ว่ายายแก้วสู้ตาย ปลูกเลย งามบ่งามบ่เกี่ยวปลูกอย่างเดียว ตัวนี้ก็คือเหนียวเหนียว ปลูกไว้ถ้ากินหน้าฝน มันจะปลูก
ลกยาวซะก่อน
บ่บ่ลูก
โอ้ย อืมยายแก้วเตรียมดินปลูกหอม ปลูกซ้ำไปซ้ำมาอย่างนี้ก็บ้าเก่าแปลงเก่าดินเก่าอยู่นี่ละ
อืม
อืม
มันบ่มีอัน ดินเด้พี่น้องมันบ่มีดินมีแต่ว่าขี้หิน หินผัดขี้หินบ่มีดินก็เลย ปลูกซ้ำเก่า
เมื่อปลูกต้องไปขนเอาดินจากทางอื่นมา
เงินก็ซื้อแล้วเด้ในกล่องนั่นน่ะมีแต่บักขี้หิน <laughs> มันปลูกบ่ได้
อืมวิธีปลูกยายแก้วคือซับหญ้ากับดินใส่กัน เพื่อเป็นปุ๋ยว่าซั่นเด้
มันเป็นอัญญะโพดนะครับ
อืมเพื่อเพิ่มความร่วนซุยว่าซั่น อืม นี่บ่ตากแดดไว้ซะก่อนบ่
บ่บ่ตากมันแห้งแล้วล่ะดินอันนี้มัน บ่ได้ยาก
บ่ยากดอกมันบ่งามหั่น อ๋อเป็นก้าผักคะน้าเหลือปลูก
ปลูกแล้วพี่น้องบ่ขึ้น
มันสิพอเบิ่งนั่นนี่ก็หอมแบงบ่
เมื่อย เมื่อยเฮ็ดแล้วหอมแบง
บ่ไปกินเพราะว่ามันมีการเฮ็ดกับข้าวดูหลังๆมานี่ มันขึ้นก็ลาบเป็ดน้ำมันเพิ่งหอมซุมนี่ล่ะ น้อยก็เก็บตามน้อยใหญ่ก็เก็บตามใหญ่ อืมเบิ่งทางหลังนี่เป็นจะได้กินบ่พี่น้องว่า ปลูกนาแล้งนี่ ขนน้ำขึ้นมาใส่ใส่มื้อละ สองพัน ลิตร สามพัน ลิตร ปุ๋ยก็เบิดหลายกระสอบแล้วบ่ขึ้น มันมันแม่นฤดูกาลของมันเนาะโดยเฉพาะพวกผักกาดผักอันนี้
นี่ไปเอา ปุ๋ยมาใส่กันปุ๋ยหมักมาใส่กัน นี่ปุ๋ยหมักพี่น้อง
ต่อไปก็ใส่ปุ๋ยหมักบัดนี้ สอบกันจนกรอบไปละ อืม
มันปุ๋ยหมักละเยอะ นี่ปุ๋ยหมักหลายๆพี่น้อง มันบ่ขึ้นเด้ มันร้อน อากาศร้อนมันบ่จะขึ้น
ถ้าเขาปลูกยามหนาวเนี่ยข้าวเดียว
น้อยยามหนาวแป๊บเดียวแล้วขึ้น
เพียงหัวเข่านี่ ยามร้อนบัดนี้บ่ขึ้นเลย
เพียงคาศอก มันแห้งพี่น้อง มันน้ำบ่ถึงมัน
เนี่ยผักอีตู
ไปตู ในมันคูลงมัน
อืมอันนี้เกิดง่ายอยู่นี่ผักอีตูนี่
ปุ๋ยหมักเขาจะเป็นสิละ เวลานั่นอย่างเฮียลงมันก็เกิด บ่หาแต่ปลูกยากของมัน ถ้ามันอยากให้กิน บ่อยากให้กินเอ๊ะจังไหนก็บ่ขึ้น
ฉันว่าช่วงนี้มันบ่อยากให้กินเด้อซั่น
แม่น นักทดลองสู้ตาย บ่งามคนซะอีก มันเป็นแห้งๆจังไดบุดิน เป็นดินบ่อมน้ำพี่น้อง เป็นดินปนหิน ปนหินผัดจังไดบุ บอกบ่ถูก
โอ้ย กระถางบินเลยเงียงมันเอียงข้างหนึงหดมันก็น้ำบ่อยู่แล้วเนาะ
อยู่คือก็เฮาก็เฮ็ดไปตามมันเอียง
โอ้ย น้ำหดน้ำมันก็ลงมาฟังมันเอียงไประเบิด
นี่เลยหดน้ำมันก่อน
อืม
น้ำมันก็เป็นเหนียวเหนียวสุด เป็นเหนียวเหนียวสุด
เหนียวต้องหดน้ำมาส่อง เห็นยังก็บอกพี่บอกน้องไม่กันนะ
ปลูกหอมแบงพี่น้อง
เตรียมดินปลูกหอมแบง
แมน มันคือบ่อยากอัน หน้านี่มันปลูกยากแต่ว่ายายแก้วของจะปลูกมันเป็นอย่างที่ ปลูกไว้ที่กินหน้าฝนหน้าฝนมันอึด
หน้าฝนตัวแห้งอุดมสมบูรณ์ มีอึดจังเลย
หน้าฝนปลูกยากได้มันเปื่อย
เปื่อยไปใส่โพดน้ำ
แม่น
หน้าแล้งเพราะว่าน้ำบ่พอ
อืม
ปลูกนาได้สันพอดี
หน้าหนาว ปลูกหน้าหนาวที่พอดีเลย
เขาก็บ่ทาหน้าหนาวพุ่น
ไปเอาหัวหอมมาตามมา
ช่วง ใส่หัวหอมเจ้า
เดี๋ยวเอามีดก่อน
อันนี้คือ พันธุ์หอมที่จะเอาไปปลูกเนาะ
แม่น
<coughs> อืมแต่หัวใหญ่ๆพี่น้อง
ท่านขุดขึ้นเพิ่นผัดอยากแวบซะเด้ ไปปาไว้ในนี่
นะ เป็นแซมเปิลจากกระถางเบิ่งดู หอมแบ่ง ทางไหน โซ่ดูหัวหอมหัวพันหอมของด้วย โอ้แต่หัวใหญ่ๆงามๆ
หอมแบงพี่น้อง มันงามเด้มันเลยหัวใหญ่ มันงาม ปกติคันมันบ่งามมันก็หัวน้อยๆขิง
มันสมบูรณ์มันลงหัวต่อเออมันลงหัว
ๆมันสมบูรณ์ สมบูรณ์เนาะ สมบูรณ์ก็หัวใหญ่หอมก็ได้
เอาปลูกเลยเนี่ยกระถางเนี่ยใส่ก้อนเลยเนี่ย
ปลูกตัดก้นตัดหางกันแล้วเนาะ
ตัดแต่งดีๆแล้วก็ปลูกแล้วบัดนี้ มันก็บ่ลงเบิดหัวใหญ่รถไปบีเป็นกีบเล็กกีบน้อยให้นี่
อ่า มันก็ฝอยตัวคนนี้
มันฝอยไปใส่
บ่เคยปลูก แต่อยากเว้านำเนาะหลาย
แต่เก่าข่อยนี่ละ
อืม เราก็ตัดปลายมันแล้วก็ตัดหากมันนำเนาะพี่น้องถ้าบ่ตัดมันอันมันสิบ่ปรุง
อืม
มันสิบ่ปรุงมันสิบ่แตกอืม เราก็ต้องตัดให้มันแตก ปรุงใหม่ ดินก็เป็นก้อนกุลูกกิลีมันเป็น ดินขี้ม่อน ขี้ม่อนปนดินเป็นขี้ดินเหนียว เหนียวเหนียวจังใดล่ะเหนียวคือดินดากเนี่ย เหนียวบ่โพเพเด้ ลองเบิ่ง หามันงาม มักทดลองเด้
บ่ได้ผลจักอัน
ได้บ่ได้สิได้กินบ่หาเว้าแท้
อ่ะเรียบร้อยกระถางแรกผ่านไป
ได้ละ
อ่ะจังมาเบิ่งกันเนาะว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้น
สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้ว Family ในเด้อค่ะ อย่าลืมดูคลิปให้จบอย่าลืมดูโฆษณาให้จบด้วยนะคะขอบคุณค่ะ